โอเคนะผมสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม Gapscan ยังเคยกับเกม FC MOBILE นะโอ้โหวันนี้บอกเลยว่าสาระล้วนๆนะทุกคนนะวันนี้นะทุกคนนะ จะมาพูดถึงในส่วนของกิจกรรม Hall of Legends นะผมกับการเล่นกิจกรรมแล้วก็ สรุปในส่วนของต่างๆ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วก็ตัวไหนที่ เราสมควรที่จะไปแลกตัวไหนมันคุ้มนะทุกคนนะเดี๋ยวมันจะมาว่ากันด้วยเรื่องนี้นะทุกคนนะมาฮะอย่างแรกนะผมเข้ามาในส่วนของ Hall of Legends นะ อยู่ในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะฮะกดเล่นนะแล้วก็มาที่อีเวนต์ถ่ายทอดสดนะฮะ ตรงนี้ Hall of Legends จะหมดอายุในอีก32วันวันที่ผมลงคลิปนะทุกคนนะก็อยู่ประมาณก็เดือนนึงอะตีไปประมาณเดือนกว่าๆแล้วเดือนอีก5วัน6วันประมาณเนี้ย โอเคนะเข้ามาอย่างแรกนะผมเรามาพูดถึงบทหลักก่อนนะ บทหลักเนี่ยมันมี pass อันนี้ pass ก็คือกาก้ารู้แล้วนะบทหลักเนี่ยก็จะเล่นทั้งหมด มาในทุกวันนะเป็นการฝึกประจำวันนะก็จะมีเล่น3แมตช์ในโหมดคู่แข่งดิวิชั่นนะแล้วก็ชนะ1แมตช์ได้ในบทหลักแล้วก็ซื้อแพ็คฟรีอันนี้ได้อย่างละ10นะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เล่นกิจกรรมก็ได้ทั้งหมด25 30 50ตรงนี้นะ เล่นได้ทั้งหมด3กิจกรรมนะตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้บวกอีกเท่าไหร่วะ30ตรงนี้นะ ก็อันนี้ไม่น่าจะงงอ่ะแล้วก็ภารกิจประจำสัปดาห์ HOL ตรงนี้ก็อันนี้ก็คือ อีก4วันมันจะ refresh ก็คือสัปดาห์หนึ่งมันก็จะมาประมาณเนี้ยทุกครั้งมาทุกสัปดาห์นะก็ประมาณ 4-5 สัปดาห์ก็ตีประมาณ5ครั้งอันนี้ก็ได้อยู่ประมาณ100นะ ลองตัดสินใจดูฮะตรงนี้แลกเปลี่ยนแต้ม Legend ด้วยโทเค็นสากลก็คือเอาแต้มที่เรามีเนี่ยไปแลกเป็นแต้มสากลก็ได้50แล้วก็ฝึกนักเตะตรงนี้อีก10ครั้งก็ได้50เหมือนกันนะทุกคนนะแล้วก็ตรงนี้ภารกิจเป้าหมายทำประตู150ลูก ในโหมดใดก็ได้ทั้งหมดอีก100แล้วก็ tackle สำเร็จได้อีก100อันนี้ก็เป็น refresh อีก11วันนะทุกคนนะหน้า11วันมาทีนึงอันนี้4วันมาทีนึงก็ ประมาณนี้ฮะแล้วก็ตรงนี้นะภารกิจปริศนานะผม ต้องเอานักเตะที่เป็น Hall of Legends ไปอยู่ในทีม1ตัวแล้วก็ไปแข่งในโหมด แข่งตัวต่อตัวนะผมก็เล่นทั้งหมด3แมตช์ก็จะได้300แต้มแล้วก็เล่น5แมตช์ก็จะได้เสื้อนะครับผมอันนี้เป็นเสื้อทีมชาติบราซิลหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะไม่น่าใช่บราซิลนะเป็นอะไรสักอย่างฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไรสงสัยนะทุกคนนะก็ทำตามที่ผมแจ้งไปเลยนะใครสงสัยตรงไหนก็ สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะตรงโอเคนะตรงนี้เคลียร์นะฮะต่อไปเป็นในส่วนของ Collection Icon นะ ตรงนี้เนี่ย ก็ ให้เราเอาแต้มตรงนี้นะแต้มขาวตรงเนี้ยมาเดินทีละกระดานทีละกระดานนะทุกคนนะก็พอเราเดินไปปุ๊บเนี้ยเราสมมุติว่าผม เดินทีละ20 20 20มาได้ลามิเลสปุ๊บแล้วพอเรากดรับลามิเลสก็จะมาขึ้นปกตรงนี้จากปกติที่มันไม่มีรูปอะไรแบบนี้นะทุกคนนะก็มาขึ้นตรงนี้นะฮะ ก็แนะนำว่าใครที่ขาดเหลือตัวไหนเนี่ยก็ให้ใส่ไปก่อนนะผมจนแต้มมันครบ แล้วเรามาดูว่า OVR เราเนี่ยเท่าไหร่ ถ้าเกิดยังไม่ถึง 99 เราก็ต้องไปหาไปกดตรงนี้ นะครับผมเพื่อ เปลี่ยนตัวเลือกรางวัลก็คือแบบเหมือนเป็นการ refresh ใหม่ แล้วก็จะมีนักเตะเป็นภาพขึ้นมาใหม่ ให้เราแบบกดเลือกจนกว่ามันจะได้ OVR 99 นะฮะตรงนี้นะ พอเราได้ อันนี้หรือเราจะมาดูตรงนี้ก็ได้ Gallery Icon ตรงนี้นะ เราสามารถดูได้ว่ามีนักเตะคนไหนที่จะขึ้นมาในภาพบ้าง แต่ว่าบางตัวอาจจะไม่มีนะ อันนี้ผมย้ำก่อนว่าเราไม่จำเป็นต้อง เลือกนักเตะ ทุกคนในแกลเลอรี่นะทุกคนนะ ก็คือถามว่าถ้านักเตะมันขึ้นมาเนี่ย เราสามารถเลือกได้ไหมก็เลือกได้มันดีนะครับผมทุกตัวนะ ที่ขึ้นมาเราสามารถกดรับได้หมด แต่ว่านักเตะที่มีในแกลเลอรี่เนี่ยมันจะได้ OVR ที่มากขึ้นประมาณนี้ในอย่างของผมเนี่ยผมก็ มี OVR 99 แล้วโดยที่ผมไม่ได้รับโดยที่ผมไม่ได้มี โดอ้วนนะ อันนี้ผมย้ำก่อนว่า ต่อให้ไม่ได้มีโดอ้วนเนี่ยก็สามารถทำให้ทีมของเรามี OVR ถึง 99 ได้นะแบบนี้นะฮะก็คือ 99 แล้ว ผมก็ไม่ได้ใช้โดอ้วน ผมใช้เป็นไอเนี่ยโซชา 97ก็คือทำไงก็ได้ให้ OVR มันถึง 99 นะ แล้วมันก็จะสามารถปลดล็อกตรงนี้ได้นะ อันนี้คือ OVR 35 จะได้500,000 เหรียญ 60 500 เพชรแดง แล้วก็ 85 ได้แพ็คมาตรฐาน HOL 1 แล้วก็แพ็ค Limited HOL ก็คือ OVR 98 เนี่ยอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดเรา OVR 99 ขึ้นไปเนี่ย เราจะสามารถมากดตรงนี้ได้ฮะ พอเรากดตรงนี้เนี่ย นักเตะจะขึ้นมาแบบนี้ครับผม อันนี้คือที่ถ้าเกิดว่าใครสงสัยตรงไหนเนี่ย คอมเมนต์บอกได้นะ ย้ำก่อนว่าตรงนี้ต้อง OVR 99 แล้วเท่านั้นนะครับผมถึงจะสามารถมากดตรงนี้ได้แล้วนักเตะจะขึ้นมานะ อันนี้คือเป้าหมายนะผม นักเตะที่มันจะสุ่มมาตรงเนี้ยมีทั้งหมด 4 ตัวนะ มีทั้งหมด 4 ตัวนะฮะ ก็คือมันก็จะสุ่มมาจากในกระดานตรงนี้นะผมก็จะมีทั้งหมดนี่ประมาณ 10 ตัว ก็จะสุ่มมาทีละ 4 ตัวอะไรแบบนี้นะ ถามว่า เรามีโอกาสได้โรนลโด R9 ไหม ก็มีอยู่แล้วครับผม ถ้าเกิดว่าเรากดสุ่มมามันไม่เจอ R9 ใช่ไหม เราก็กดเปลี่ยนใหม่ตรงนี้นะ ใช้ทั้งหมด 50 แต้มก็อาจจะสูงอยู่ แต่ก็กดสับเปลี่ยนไปเรื่อย ผมว่าทุกคนเนี่ยที่อยากได้ R9 ผมว่า มันเด้งขึ้นมาหมดเลยฮะ มันไม่น่าจะหายไปไหนหรอก ไม่น่าจะล็อกว่าไม่ขึ้น R9 อะไรเงี้ย ผมว่าขึ้นทุกคนนะ แต่นี่ผมย้ำก่อนนะว่าวันแรกแล้วผมก็มีท่านผู้ชมมาบอกผมว่ามันเกิดการบั๊กเกิดขึ้น อันนี้ก็เราก็เลิกดราม่าไปนะ เพราะว่าวันแรกเนี่ยเหมือนมีคนได้มาเช1ตัว แล้วก็ได้นักเตะอีก1ตัว เท่ากับว่าเขาได้ทั้งหมด2ตัวนะครับผมได้มาเชแล้วก็นักเตะอีก1คน แต่ว่าตอนเนี้ย EA เขาบอกว่าเขาแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ก็คือเราสามารถรับได้แค่1รางวัลนะทุกคนนะ อย่าไปกดมาเชก่อนนะ นี่ผมย้ำก่อนนะทุกคนนะ อย่าไปหากดมาเชก่อนนะถ้ากดมาเชนี่คุณอดเลยนะ คุณไม่ได้อาโนอา นายนะนี่ผมย้ำก่อนนะฮะ อย่าไปกดมาเชก่อนนะ โอเคนะก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้โดอ้วนก็กดตรงนี้สุ่มแล้วก็ refresh ไม่มีโดอ้วนใช่ไหมแล้วก็กดใหม่ไปเรื่อยประมาณนั้นนะทุกคนนะ โอเคประมาณนี้แหละใครอยากได้ตัวไหนก็ลองชั่งใจตัดสินใจกันดูนะครับผมนะ นี่นะโดอ้วน98นะฮะอันนี้คือผมกดครั้งแรกนะมันขึ้นโดอ้วนมาเลยไงผมก็น่าจะแลกโดอ้วนแหละทุกคนก็เดี๋ยวจะกดให้ดูด้วยนะวันนี้นะ แล้วก็ที่ผมจะมาพูดวันนี้อีกหนึ่งอย่างก็คือในส่วนของ นักเตะคนไหนที่คุ้มนะฮะ นักเตะคนไหนที่คุ้มเดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบ stat ให้ดูนะทุกคนนะสักครู่นะฮะเดี๋ยวขึ้น stat ให้ดูเลยฮะ โอเคนะทุกคนนะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ stat ก่อนนะผมอันนี้พูดถึงในส่วนของโรนัลโด R9 นะผมถ้าเกิดว่าใครจะ เลือก R9 มาเนี่ยวันนี้ผมดูให้นะผมทุกคนนะก็ความเร็วเนี่ย108นะค่อนข้างที่จะห่างกันอยู่นะผม108กับ102ตัว97 101นะฮะแล้วก็ shooting การยิงเนี่ย106 101แล้วก็100นะโอ้โหผมว่า ความรู้สึกเนี่ยต่างกันอยู่นะฮะอันนี้เราเอาตัว101ออกไปดีกว่าเราเทียบแค่98กับ97นะ ความเร็วเนี่ย ห่าง1นะฮะ shooting ห่าง1ฮะแล้วก็ passing เท่ากันฮะ dribbling เท่ากันฮะ การป้องกัน48เหมือนกันฮะ แทบไม่ได้ต่างกันมากนะฮะในส่วนของR9 98 กับ 97 นะฮะอาจจะไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะตรงนี้นะ ก็ลองตัดสินใจกันดูได้นะผมว่าคนไหนคุ้ม คนไหนไม่คุ้มนะทุกคนนะนี่นะฮะแทบไม่ได้ต่างกันเลยนะตรงนี้นะ ดูฮะ2431 กับ 2420 นะฮะ แทบไม่ได้ต่างเลยนะตรงนี้นะ แต่ว่าในส่วนของโรนลโด R9 98 นะจะโดนตัดในส่วนของเล่นการเล่นเหนือชั้นนะผมแล้วก็ยิงไซก้อยนะจะมีแค่เลี้ยงเร็วกับปั่นโค้งนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าโดนตัดออกไปนะตรงนี้นะ ก็ต้อง ถามว่าคุ้มไหมผมก็ยังมองว่าคุ้มอยู่นะผมในส่วนของใครก็ตามที่ยังไม่เคยมี R9 ผมว่าก็ยังคุ้มอยู่นะฮะในส่วนของตรงนี้นะไซก้อยแล้วก็เหนือชั้นออกไปนะแต่ว่ายังไงผมก็ยังมองว่า R9 ยังคุ้มอยู่นะปัจจุบันนะทุกคนนะถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีเนี่ยก็ ผมแนะนำว่าใครหากองหน้าอะไรเงี้ยผมแนะนำว่าไป R9 ดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมีตัว97อยู่แล้วเนี่ยผมว่าอาจจะไม่ต่างกันมากไม่ต้องเปลี่ยนดีกว่าฮะไม่ได้ต่างจากตัว97มากขนาดนั้นนะแต่ว่าใครยังไม่เคยมีเนี่ยผมแนะนำว่าไป R9 ดีกว่านะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำในวันนี้เนี่ยผมมองไปในส่วนของคาร์ลอส ออเบโตนะทุกคนนะ คาร์ลอส ออเบโต98นะตัวนี้นะ ผมว่า RB เก่งๆเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเป็นพวกฟิปปงอะไรแบบนี้นะแล้วก็คลายวอลเกอร์อะไรเงี้ยแต่ว่าตัวตำนานเนี่ยเราแทบไม่ได้เห็นอย่างเช่นพวกฟิลิปลามมาก็ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะฟิลิปลามแล้วก็ ใครอีกวะ ก็แทบไม่มีแล้วนะที่ผมนึกออกนะมีฟิมปงไควอลเกอร์ก็ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่แต่ว่า พวกตำนานเนี่ยมีแค่ฟิลิปลามก็ไม่ขนาดนั้นนะผมเซเนติก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าผมมองว่าออเบโต้ค่อนข้างที่จะน่าแลก ตัวนี้มีพลังงานมา4ดาวครึ่งด้วยนะ work rate ดีฮะต่างๆคือดีหมดถ้าเกิดว่า ใครที่ไม่อยากได้กองหน้าเนี่ยผมมองไปที่ในส่วนของคาร์ลอสออเบโต กองหลังเนี่ยผมว่าคานาวาโร่ก็ ถามว่าในความรู้สึกผมว่าเล่นได้ไหมผมว่าก็เล่นได้แหละแต่ว่าฝีเท้าเนี่ยให้มาค่อนข้างช้าไปนิดนึงนะผมมองว่าไม่น่าแลกนะ อย่าง R9 กับออเบโต้อ่ะผมว่าโอเคแต่คานาวาโร่98ไม่น่าแล้วก็ปูสกัตก็ไม่เท่าไหร่นะผมจอร์จเบสก็อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็พวกตัว97 96เนี่ยผมว่าอย่าเลยฮะผมถ้าผมว่าไปรอพวกCollection B ดีกว่านะตรงนี้นะเขาบอกว่า Collection B เนี่ยจะเข้ามาด้วยนะ Collection B จะมีทีในวันที่8สิงหานะทุกคนนะ ก็รอดูว่าจะมีใครนะผมนะจะมีอัปเดตมาเพิ่มเติมนะฮะแต่ตรงนี้เราพูดถึงตรงนี้ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าจะแลกเนี่ยผมว่า โหแต่ปีเดเช็ค95ว่าปีเดเช็คก็น่าสนอยู่นะ95ผมว่ามีในส่วนของปีเดเช็คแหละที่ผมชอบนะมันไม่จำเป็นต้องมีในนักเตะตรงนี้มาด้วยนะทุกคนนะมันอาจเขาอาจจะสุ่มๆมานะผมไม่แน่ใจว่ามันมีใครบ้างนะตรงนี้นะ พวก OVR แบบนี้นะฮะผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะทุกคนนะเดี๋ยวถ้าหารูปได้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ว่ามีนักเตะตัวไหนตัวอื่นไหมนอกเหนือจากนี้นะ ประมาณนี้นะทุกคนนะเบิร์กแคมป์ก็ไม่เท่าไหร่ฮะลีเบอรี่ก็ไม่เท่าไหร่ตัวที่ผมแนะนำก็คือมีแค่2ตัวเลยผมชอบแค่ R9 กับ Carlos Alberto ประมาณนี้นะทุกคนนะ โอเคนะครับผมไม่น่าจะมีอะไรที่ตกหล่นไปแล้วในส่วนของวันนี้นะผม โอเคนะ ก็ เดี๋ยวมาแลกกันดูเลยครับผม นี่นะกดมาที่ ฟรีฮะแล้วก็กด แลกเปลี่ยนไปครับผม มาฮะ แพ็ค Hall of Legend ครับผม มาทุกคน ปัดไปฮะ โอ้โหแต่คือกราฟิกคือสวยมากครับเป็นบราซิลนะ ST ฮะ มาครับผม โอ้โห โรนัลโด98มาจนได้ครับผมโอเคนะทุกคนนะ วันนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะผมใครที่สงสัยตรงไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์มา สอบถามกันได้นะงงตรงไหนทักส่วนตัวก็ได้นะผม แต่ว่าแนะนำคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับผมวันนี้ก็ จากไปแต่เพียงเท่านี้นั่นตกหล่นตรงไหนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะทุกคนนะโอเคครับผมไว้เจอกันครับขอบคุณมากครับเดี๋ยว R9 ผมจะมา รีวิวให้ดูอีกทีนึงนะทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์กด หัวใจให้กันหน่อยนะครับผมกดติดตามให้กันหน่อยนะครับบ๊ายบายวันนี้เจอกันครับ